อ๋อกิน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 
คนสุขภาพดียังเลยกาแฟไฟไม่ดี
กาแฟไฟ
อ่าสิไปเหยียบ
กันวันไหนแน่
กาแฟเย็นลอง
คุณมาหน้าแล้วล่ะ
เขาว่าอะไรเขามาเดียว
อ๋อเขาสิไปล่ำแล้ว
เออลากออกไปนะสามร้อยเด้อเฮ้ยค่าเช่าเด้อ
โอ้ยปะทุปะนาเด้อเอ อ บ่ได้จะเทื่อ
โอ้ ค่าเช่าสามร้อยคุณบอก
เช่าสามร้อยเด้อ
ลุงเจ้าเคยได้อยู่บ่อันที่เจ้าประกาศนี่
ประกาศไม่ใช่แล้ว
เบิ่งช่องคือบ่ได้จักเทื่อ
บ่เคยเอาจักเที่ย
อืม
อืม
บ่แม่นบ่ได้บ่เคยเอาจักเที่ย
ให้ให้ก็เอาโลดเอาไปทำบุญ
บ่ได้หาดอกเขาหาเงิน เขามีเงินเลี้ยงครอบครัวเขา
แม่น
แม่นบอก
อืม
คอยคือบ่ได้ยิน
อ๋อ
เอาเป็นยังอ่ะ
เบ้าต้นคือกิน
เขาแล้วเรา
หน่อยแท้
ตัวรอดแล้ว
แม่น ดี เจ้าหูจักได้ยัง
เอ้าจะไปเบิ่งหมอดูมัน ว่าอย่าไปฟันลงหาเด้
มือมือโอ้ย
มีนั่นน่ะเด้เฮ้ย
นี่หยัง
โต
เจ้าประจักบอกคอยอยู่ยงคงกระพัน
โอ้เอาเอาหื
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ
ประเด็นอยู่
อาจารย์วัดไหนเนาะ <laughs> อย่า
อยู่ยงคงกระพันยายจำลองไม่ได้เกี่ยวกับลุงเด้อ
ถ้าพวกเขาไปถามหาอาจารย์หมดเลย
จะค่อยค่อยไปเบิ่งอันดวงอะเจ้าได้เบิ่งอยู่ว่าจะลุง ว่าค่อย
ต้องเนาะ
ว่าค่อยเป็นคนอะไร
คนนั้นไหน
จากแล้วลุงเขาเข้าไปเบิ่ง
มันเกี่ยวกับลูกเจ้ามันบ่ที่เบิ่ง
อืม
อืม
แพ้ท้อง
อยู่แล้วครับสองลูกก็พอแล้ว
อยากกิน
สองหน่วยก็พอแล้ว
คำสุดท้าย เน้นเน้น
สุดท้ายเฮ็ดหยัง
ตอนน้ำตอนน้ำตอนประแดกน้ำเนี่ย
อ๋อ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 
อ้าม
มับ
โอ้ย
อ่า
กินแบบนี้กี่มื้อเลยไปโรงพยาบาลรถ
เป็นยาขี้เหี้ย ขี้เหี้ยบ่
บ่ไปแล้ว
ปลาแดกตอนไงขนาด มันทรมานปานนั้นก็จะกินซะ
โอ้ยอยากกินมันหอมยายเอ้ยยาย
จังบ่ได้ไปเล่น
บังคับผมกินทุกมื้อได้แล้วว่าแบบนี้
โอ้พอดีเลยลุงสุดยอดพอดี ไว้จบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
แซ่บแซ่บโอ้ยไผก็บ่กินเนาะกินนะแม่
เอามาดิผู้หญิงโอ้ยมีใครแพ้ท้องเลยบ่
ล้างมือล้างมือ
เออ
เป็นโสดกันหมดเลยบ่เนี่ย
นี่แต่โสดหมดนี่เลย
ย่างไปแบบ
เด้โสด
ย่างย่าง
ลุงเบิ่งดีๆโสดหมดนี่เลยสิให้
โสด
ปาฮันนี่ก็โสดพี่แอนก็โสดอ้าวพี่เฟื่อง
แพ้ท้องนำไป
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะ
ก็โสดโอ้ ย ปาดาโสดอยู่บ่
โสดนอนกันคนละชั้น คอยสืบมาแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณรมิศรานะ
โสดจะบอก
แม่ทินเด้โสดอยู่บ่แม่ทินกันได
ชั้นล่างชั้นบน
โสดแต่บ่โสด
อ้าว
ฮะ
โสดบ่นี่น่ะ
คือว่าโสดแต่บ่โสด
คันมันบ่คันคันมานี่ประจำมันก็โสด ก็เมื่อบ้านมันก็บ่โสดแล้ว
อ๋อ โอ
ก็มานี่
้
ว่าโสด
ประจำ
โสดโสด
มานี่น่ะโสดได้ล่ะบ่มีไผมานำได้ล่ะ
เออ
เอา
มันเป็นผสมปะโทบ่
อืม
แสดงว่าบ่โสดเลยนะ
นั่นน่ะ
เอาแม่ไปล้างก่อน
โอ
บ่บ่ได้เอามานำจักเทื่อได้ล่ะ
้ย ยายลองกินทำทาแบบใด
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณรมิศราเนาะ
ทำทาสักทำทาฟินๆนะอ่ะ
บ่
สวัสดีครับกำลังใจที่มอบให้แม่ถิ่นนะ
อ่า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 
อิหยังก็
ครับ
อันเอ็ดตอน
ขอบคุณค่ะคุณ
ตาสว่าง
น้อยๆหนึ่งแหม่
จันยาอิทธิชัยโย
แล้วว่าต้นสว่างแล้วเนี่ยแจ้งจางปางหมดพี่น้องเอ้ย
วันนี้เหนื่อยไหมคะแม่บุญถิน บ่เหนื่อยค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ย่างไปย่างมา <chuckles> สวัสดีครับคุณจันยา
อืมบ่มีแขวยำ
เหมือนผมเลยสุดแต่ไม่สุด <chuckles> โอ๊ย คนเก็บฟืนก็ได้เนาะ
เอาเจ้าบ่มีแก้วยำบ่
แต่ละคน
มันเป็นจังไดเจ้าเฮ็ดอมเอาบ่
นี่ตรงหน้า
อืม
อมแล้วเกินอมแล้วดูด
โอ้ดูดเอา
บ่มีแขวย
เอา
โอ
คือเห็นอ้อกเล่มเดียวหนึ่ง
ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดทีนี้ เอาลุงยำให้เพิ่นแหน่
ยังไม่ได้
<laughs>
เออบดบดให้เพิ่นแล้วก็คายให้เพิ่นแหน่
กิน <chuckles>
จังหน่อยแหน่
สวัสดีค่ะ คุณคนเก็บฟืนนะคะ
โอ้ย
โอ้ยคือเป็นแต่หัวแท้
ขอบคุณค่ะ ที่ทักทายกันเนาะ
มันทรมานปานนั้นก็อย่ากินซะ
ำอยากอยู่แต่มันบ่มีแขวยำ
อยากค่ะ
ทรมาน
อยากกินตอนปลาแดกนี่นะ
เอาแม่จีโรด
อืม
เนาะ
กลืนเอาซะ
<chuckles> โอ
ดูดดูด
มันสิบ่ติดคอบ่
๊ย
ดูด
ซั่น
น้ำลายแตก
หัวมันน่ะดูดหัวปลา
ก็เอาอันแขวทางหน้าหั้นแหล้ว
สรพงษ์สวัสดีครับ
มันต้องตำตำตำก่อนไหมเนาะ
อืม
สมศรีสวัสดีครับ
ตักแล้วกลืนเอาแล้วเนาะ
ไปเอาเครื่องบดมาบด
อืม
<laughs>
เดี๋ยว
ต้อง
เอาเครื่องปั้นมาไป
ทักสิครับ
บดเสร็จแล้วเอา
ปั้นแล้วดูดเอาเลย
เอฟ ซีคือ
เอาไปตักกินไอติมน่ะ
แม่นแน่เนาะ
สิ่งที่
เออ
แม่น
ลุงบอกให้แม่ดาไปเอาเครื่องมาบด
ดีที่สุดอ๋อค่ะ
ไม่ต้องเคี้ยวไง
ถ้า
ปั้นแล้วดูดเอาเลย
ทำให้ละลายละลายหน่อยเดียวก็กลืนเลย
อืม <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงปั่นเลยไหม
ก็ก็บอกแล้วปั่นเลยไง
ปั่นแล้วแล้ว
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ใช้หลอดดูดเลย
แล้ววันนี้
ไม่ได้มัน
สวัสดีค่ะคุณ
ใส่ช้อนตักเลยเนาะ
โอ้ยไปได้สำลัก
ร้านทอง
ช้อนตักเลย
พัทราบ่คะ มาเด้อ มาเด้อมาเด
กินละลายในปากมันไอติม
้อคุณคนเก็บฟืนมากิน
ลุงกินคือผสม
มากินส้มกับแม่ดา แม่ดาว่าอยาก
นะ
ลุงกินคือผสม
กินอยู่
เอาหมัก
อันนี้คือสมแท้สัน
ลุงสมอยู่แต่ว่าทำทาเอา
บอก
เออ
เออยามหนาวก็หนาวอยู่ในใจ
ทำเท้า
แต่ว่าบ่เฮ็ดหนาว
แต่ว่าบ่ใส่เสื้อหนาว
อ
แอนพี่น้ำลายืไหลแล้วจ้ะไป
ม
มามามา
หากินเด้อจ้ะ
มากินเบิ้งผู้ใดว่ามันผสมนะ
มามากินแม่พี่น้อง
มาส้มบ่ส้ม คันบักม่วง <chuckles> ม่วง
มันแสบอยู่
กสน่ะแซ่บ
แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้มันส้มจี๊ด
สีทองสวัสดีครับพี่ขอ
มันแสบอยู่แต่มันบ่มีเขียวหยัง
ดัน ๆ ๆค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ศรี
เอาแม่ เอาพ่อ
สวัสดีค่ะน้องบุญถิน
นาย
เอาไปกินเลย
น้องดา ลุงพลบ่าวต้น
เอาแม่
น่ารักทุกคนค่ะอ๋อ
โอ้แรงนี่ฝนสิตกได้พี่น้อง เก็บผ้าเก็บผ่อนเด้อ
ค่ะ
มันตกมาก่อน
น่ารักทุกคนค่ะโอ
เออตกไปเถอะเสื้อข่อย้นี่
แม่นบ
มันห้องตึมๆแล้วหัน
่
สิบสี่ปองหนึ่ง
สวัสดีครับ คุณแม่ศรี
เป๊ปซี่กระป๋องหนึ่งจ้า
เป็นพันเด้อ
เอ่
ก็ได้จ่าย
อแม่มาตอมเป๊ปซี่กระป๋องหนึ่ง
ก่อน มาขอมแล้วมาต่อย
มา
มะต๋อย
เออมาตอม
แม่น่ะชื่อต๋อม <chuckles>
แม่ก็เรียกมาตอมไงของเราแม่มาตอมก็คือ
แม่มะต๋อม แม่น่ะชื่อต๋อม ลูกน่ะชื่อมะต๋อย
เขาจะเข้าใจว่าคอยเอิญแม่มาตอมนี่คอยเอิญมา
สองซื้อ ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งเบิด
ใช่ไหม
อืม
งงเลยไหมเจ้ามาตอมมาต่อยเอาเอิญซื้อน้ำกันร่วมกันเลยนะพี่น้อง
เอาเบิดเลย เอาเบิดเลยนั่นล่ะจั่งสิได้ มาเบิด
ดีลุงสวัสดีลุงพลคนหล่อ
สวัสดีครับคุณหนูรัก สวัสดีค่ะ
เจ้าบ่าวซื้อกายไปแล้วว่าที่เจ้าบ่าว
สวัสดีเจ้าบ่าว
จัก
เออ
เขาสิให้จัดงานใหญ่อยู่บ่ เพราะว่า
โอ้ยบ่ใหญ่หรอกเขาก็จัดแค่ในบ้านนั่น
เขาปัก อืม
มาทำไม
เพื่อบ้าน
อย่ามีเรื่อง
เพื่อเจ้าเลือก
โอ้ยเป๊ปซี่ดีสุด
อ๋อ ที่อย่างวะมีคนเอามาให้เลือก สวัสดีครับ
คุณ
ไม่
สวัสดีครับ
หนูรัก
ค่าดีนะแบบนี้เนาะเอามาให้เลือกเขาจนมา
อืม
ขอบคุณ สิบเจ็ดท่านนะคะหก
ขอเป็นตัวเลือก
เอาเขาต้องสั่งอะไรหลายๆอย่างมัน
แปดค่ะ
นะ
เอามือไหนถือเนาะหลายๆรสชาติอะนะ
แฟนต้า แฟนรสชาติ เอ้าอุ้ยกล่องหันหลังมาหลายเลย
โอ
แนม้ บนแนม นี่จะสาม
<laughs>
ไปกินไหมพี่เพื่อง แซ่บแซ่บ
ไปแม่เรื่องไหมเหรอ ซีนไว้แม่
สยดสยองโลด เดี๋ยวสิไปเบิ่ง สบายดี คุณวินวิภาดานะคะ ขอบคุณค่ะ
เอฟซีจากสุรินทร์ไม่ใช่หรอ
สบายดีค่ะแม่
โอ้โห
ไปแล้ว
แม่ผมว่าเริ่มไป ไปเพิ่นไปหาที่พักเอาง่อยอยู่
เพิ่นสิไปหาที่พักคุณแล้ว
ก็ไอ้นั่นไง ที่มันเป็นรีสอร์ทที่เขาไปพักกันชื่ออะไรนะ
ที่ไหน
รีสอร์ทอะไรนะ
อ๋อไอ้สองที่สุรินทร์มีอยู่เยอะอยู่
ไอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เตางอยชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับแม่ทิน
ที่เราผ่านผ่านชื่ออะไรฟอนฟอนอะ
คุณคนเก็บฟืนและ เอฟซีนะคะ
อะไรนะฟอนฟอนอะ
ฟังก่อนก่อนก่อน
ครับ เออ
ไม่ได้
สบายดีคุณวินค่ะ
ผมนึกว่าที่ใหม่ที่เราโยนน้ำประจำ
ไม่ก็ผ่านไงเวลาเราผ่านไปสกลแล้วก็จะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสบายดีค่ะคุณวิน สบายดีเช่นกันเด้อค่ะคุณเก็บฟืน
ว่าที่ใหม่อะไรมันน่าตื่นเต้นกว่านั้นเลยที่ใหม่
มะขามหวานที่แกะแล้วยังมีไหม
มี
มีที่ใหม่ด้วยเหรอ
เอาให้สองโล
ไม่มี
จ้ะ เอาเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวขออนุญาตไปดู
ไปส่ง โอ้ พรุ่งนี้ค่อยเอาเนาะ
เอาเศร้ากินเหรอ เอา
เศร้าแล้วมันสม
สมแห้งวะ
สมแห้งบ่มีเขียวยำ
เห็ดโพดเห็ดเหลือ
สวัสดีครับคุณประวิทย์ค่ะ
ปาดปาดใหญ่โพด เก็บฟันกินยังไง
เก็ดฟัน เสียวฟันขนาดถ้ากินยังเสียวเลย
ไประบบเบาต้น
แม่เขาล่ำอยู่ตรงนี้
ว้าว มันมากนะคะเดี๋ยวไปดูนะ
ไม่ล่ำไม่ขึ้น
รำนะคะ
เป็นผมก็
เอาเบิ่งลุงจิมกิน
โอ้ยบึงลุงจิมกิน
สม ลุงจิมมีแขวอยู่บ่
เป็นยังไงลุงจิมดูหน้าดิ
เอา
โอ้ มีบ่แขว
เนี่ย
<laughs> เฮ็ดหน้าตาจังซั่น
ดูดูหน้าลุงจิมเลยนะ
<laughs> อ
วันนี้ลุงจิมก็จะนั่งกินเป็นเพื่อนลุงแล้วตรงนี้
ืม
อืม
ไม่ไม่แม่นหมูเลย
ลุงจิมแพ้เปล่า
เนี่ยบ่แม่นหมูได้
มันแม่นหมู่บ่
ลุงจิมแพ้ไหม
แพ้
แพ้ไหม
แพ้ท้องแวบ
แพ้ยังอ่ะ
ท้องน้อย
แพ้ท้องน้อยอ่ะ
อืม
อืม
พี่ทานตะวันสวัสดี
ขอบคุณค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อืม
บัดนี้